ป๊าด โคตรพ่อโคตรแม่ปลาไหล
เนาะ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว หางมันดินี่
ป๊าด พี่น้อง เจ้าวังรุ่นนี่ โอ้
โคตรใหญ่
ป๊าด พี่น้อง
เนาะ คุ้มเลยกับที่
คุ้มเลย อ่ะ โชว์ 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 โอ้
ป๊าด นี่ขนาดนี่ลงทางนั้นน่ะ ลงทางนั้นน่ะ ว้าย มา มา มันตามมาทำไม มันเลอะนี่ สวัสดีครับ ผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดียามเช้าจ้ะพี่น้อง
เสือก็มา
เช้าที่หนาวมาก จะพากันมาเล่นขี้ตมจ้า
เย็นแต่บ่มีลมไคแน่ น้ำแห้งมัน
สายๆ พุ้นแหละจังมีลมค่ะ
แห้งเลยข้างในนี่ แล้วเหลือแค่โบกที่เฮาไอ้นั่นไว้ แต่ครับ ขึ้นมาหื้อเท่านึงแล้วแหละ
พากันมาคั่นเบิ่งปลาในขี้ตมเบิ่งจ้ะ น้ำแห้งเลยเผื่อมีปลารด ต้องลองเบิ่งก่อนหน้าบ่าวเคนเอ็ดเนาะ คือเว้าให้สาวติ๊กเว้าในคลิปก่อนหน้าและ จักผู้ใดมาเอาของเฮาจะเอ็ดเนาะไว้ดีอย่างดีเลย หากุ้งมงกิ่งไม้มาทับถมไว้ก็มาเอาของหมู่ ฮือเอาเบิดนี่
แต่ไคเนี่ยต้นน้ำมันยังหลายเนาะ
แม่น
อาจจะยังบ่หมดปลาลงปลารดแบบนี้นะ
แม่น ตามหลักแล้วถ้าเฮาเอ็ดเนาะไว้เลย เฮาก็บ่เอาของหมู่แหละ อันนี้เรามาเอาของหมู่ อยากตัดมือถิ่มเด้เนาะ หังบอนที่แท้เนาะ
ตัดเบิ่งติดป้ายไว้แล้ว
บ่ เฮาบ่จำเป็นต้องติดป้าย แต่คำว่าเอ็ดเนาะ หากิ่งไม้ หาหยังมาทับถมไว้นะ เฮาก็เข้าใจแล้วว่าหมู่เอ็ดเนาะ บ่มีไผเอาของหมู่ดอก อยู่ไสก็ตาม เพิ่นสิรู้เลยว่าเขาเอ็ดไว้นะ เฮาบ่ได้เอ็ด เฮาต้องบ่เอา แต่นี่เอาเฉยจ้ะ ของหลังบ้านเฮานี่แหละ ยังหนาวอยู่เลย ข้าวปุ้นมานำ ข้าวปั้นสิบ่มาเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวปั้นฮะ บ่าวเคนบ่เอาเหล็ก
ดูปลาไหลบักใหญ่
ไปเอาไหม ไปเอาเหล็กไหม
บักใหญ่ได้ไหม
ไปเอาเหล็กไหมหลังบ้านไหมแน่ ไปเอาเหล็กมาแทงถึงไป
บักใหญ่เลย
ฮัลโหล ฮัลโหล ไปเร็ว ไปเร็ว
ลองเบิ่งเนาะ
เออ ข้าวปั้นสิบ่มานำพี่น้องจ๋า ข้าวปุ้นนี่เห็นเฮาเตรียมอุปกรณ์โน่นนี่นั่นน่ะ ดิ มาทันทีเลย
ลงต้มแล้ว
กะยะ เมื่อวานพี่อันดาเพิ่งอาบน้ำให้ มื้อนี้ได้อาบใหม่แหละ ข้าวปั้นเห็นเฮาเตรียมอุปกรณ์จะไปหาอยู่หากินในแล่นเขาในเฮือนไปนอนจุ้ยอยู่ ข้าวปั้นนี่ เอ้ย ข้าวปุ้นนี่สิแล่นนำเลย จักแล้วบ่าวเคนไปรอบนี้จักก็มานำ บ่มาข้าวปั้นหะเนาะ อ่ะ เดี๋ยวให้บ่าวเคนไปเอาแนวแทงปลาไหลจ้ะ แล้วก็สิช่วยกันฮื้อเอาพวกกิ่งมงกิ่งไม้นี่ขึ้น สิลองคั่นเบิ่งปลารดพี่น้อง มาลุ้นนำกันเนาะจ้า มาพี่น้อง บัดนี้สาวติ๊กสิวิดน้ำออกจักหน่อยก่อน มีปลาให้เฮาบ่บุ คือน้ำเงียบแท้ล่ะ
บ่ ลบ
ลองเบิ้ง ผมมีปลาก็มีหอยและงานนี่ค่ะ ใส่ถุงมือก่อน จะเล่นน้ำแต่เช้า ถ้าบ่อนี้บ่มีก็ไปลง สอนกุ้ง สะเฮาโต โอ้ <coughs> เย็นพี่น้อง เจอแน่ ปลาไหลหรือเอียน อ้าวมดสมมาแต่ใส่กัดบ่เศร้าแบบนี้ เอ๊ะ สรุปสิพากัน วิทย์เอาหรือซะเอาพี่น้องจ๊ะ เหยียบปลารถเถอะจึงลองเหยียบเลย เหยียบแบบมีน้ำค่ะบ่เห็นจักโต เห็นแต่หอยจูบนี่หลายๆครับ วิทย์วิทย์วิทย์เก็บหอยจูบก่อน เอาไปปล่อย หอย
ก็หอยจุก เป็นแผ่นเลย
จูบหลายคัก เอาหอยจูบไปปล่อยลงสระเฮาหั่นแหละ พี่แห้งๆเลย พอลงพอยานมันเผาหอย หลายโคตรหูเนาะ
อืม
โอ้หูปลาไหล เต็มพื้นเลย จกไหนก็เจอ
เฮ้ยคืออะไร
จะมันเข้ามา
โอ้นู่น อะไรตัวบักไง
ว่า
อืม
แทงแล้วบอก
เออ
เอาเสียมปะ
เอาอยู่เอาอยู่
พี่น้อง เจอแล้วเจอแล้ว
น้ำผุดออกมาจากรูแล้ว
อยู่ช่วงไหนค่อยๆมีความลึกถึงแล้วมันบอกนี่ หรือว่าบ่ถึงความลึก
ถึงแล้ว ไปใกล้ตัวมัน
บ่
ไอ้บุเป็น อ๋อ หูมัน ลมพัดแขน
โอ้ ขนาดนั้นเลยบ่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
มันดิ้น มันดิ้น
มาติ๊กเอากล้องมาใกล้ๆ ก่อน เป็นไงบ่เคน เอาคุใกล้ๆ เอาเข่งใกล้ๆ บ่ เอาคุใกล้ๆ บ่เคน
เอาลงมาบ่ได้คือเก่าเลย นี่ดิ
ที่ไหน
นี่ดิ
ขนาดตัว ป๊าด โคตรพ่อโคตรแม่ปลาไหล
เนาะ
โอ้
เดี๋ยว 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 หางมันดินี่
ป๊าด พี่น้อง เจ้าวังรุ่นนี่ โอ้ย
มันจะออกทางไหนเดี๋ยว
เจอเด้
นั่นแหละ
มันลื่นเด้
มันลื่นนะ ปลาไหล
คุ้มแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
จบเจือเด้อ เอาเข่งเอาหยังมาใกล้บ่
บ่ บ่ บ่
เพื่อเซฟไว้
ถอดตัวนี้ออกก่อน
แน่ใจ จบเจือ น้ำก็ท่วม
เดี๋ยวก่อนนะ กดตัวนี้นะก่อน ดึงตัวนี้ออกให้หน่อย
ตัวไหน
ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวที่บ่ได้จับอะ ค่อยดึง ดึง
โอ้ย เสียงดังกึกเลยบ่เคน
เดี๋ยว ดึงเอาเลย เดี๋ยวตัวนี้ขึ้นละ
เดี๋ยว เดี๋ยว มา โอ้โห ขึ้น ขึ้นบก ขึ้นบก เอาขึ้นบก เอาขึ้นบก
อ๋อ ทอดแขนเนาะ อ๋อ ทอดรัดแขนนะ
โอ้โห
โคตรง่าย
ป๊าด พี่น้อง
เนาะ
ปลาไหลหรืออนาคอนดาอันนี้ เสียบไว้ เสียบไว้
โอ้ แม่นอยู่ คือช่วงนี้เพื่อนพอดี
อันนี้
โอ้โห มันจุบดี เอาของมาใส่นะ
ป๊าดเนาะ บ่เคนเนาะ
คุ้มเลยกับที่
คุ้มเลย สระ อ่ะ โชว์ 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 โอ้
อ๋อ นี่ขนาด
คุณนะ คุ้มคุ้มคุ้มเอาแทงอีกแทงอีกว่าเคนเทหอยออกเนี่ยเทใส่เข่งไว้เบิ้งแหม่
เฮ้ยข้าวปุ้นทำไร
กินปลา
มาไปหากิน
จิเบิดแล้ว มีแต่หอยอันนี้ค่ะ
มันเป็นแมวได้เฮ้ย โถมเพิ่นไว้ก่อน
ก็อยู่บ่ลึกนะบ่าวเคน คุณนะ คุ้มแล้วคุ้มแล้ว ใส่คักๆไว้
หูมาแต่พูดเลยตุ๊บไง
ไล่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 แทงอีก บ่มีตัวเดียวดอก
อ้อเต็ม
เต็มเครื่องข้อง ผูก เอาปิดไว้
นึกว่ากิ่งไม้ทีเด็ก
กึบเลยแมันวะ
จึกลงไปแล้วก็ประเด็นว่าอย่างจกเบิ่งก่อน
เอาแทงต่อ พากันขึ้นเลยพี่น้องจ้ะ ปลาหา บ่มี
ก็หลายอยู่ ถ้าเทง ตัวแรกในชีวิตเอาง่ายๆเลยเนาะสนทิ้งเนาะ
แม่น
ถ้าแทงบ่เก่งบ่เป็นอะไรหู้อยู่ว่าแทงแบบใดใช่ไหมแต่ก็บ่ได้เก่ง
จับจังหวะมันบ่ได้หะนะ
นี่
บ่รู้ว่าแทงลงไปถึกมันหัน
ถือกิ่งไม้บ่เลยมาถือ
เออ
ป่าไอ้ตัวแรกเนี่ยก็นึกว่าถือกิ่งไม้ สงสัยซื้อลองขุดเบิ่งซื้อ
ฟุกเนาะใช้คำว่าฟุก
นี่
หมานน้ำแหละเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นให้เฮาได้อยู่ได้กินน้ำแหละ
ตัวนึงละแล้วเพิ่นมาหาอีก
แต่ว่าพวก ปลากาปลาขาวที่ได้ก่อนหน้าพี่น้องจ๋าเบิ่งนี้นะ
ว้าย
มันลงไปกินบัดแล้ว
หากินเป็นโพด
หอยจูบพี่น้องจ๋าคุณนะบักลายหนึง
อะไร
ติ๊กคันเอา ยกมือดูบอกเคนหอยจูบค่ะ
สภาพอะ
สภาพเดี๋ยวเอาลงไปล้างโตอยู่สระเฮานี่แหละคุณนะ
หลายอยู่
เอาไปปล่อยอยู่สระเฮาเนาะ
แม่นปล่อย
ไปบัดนี้ขึ้นเอาหอยไปปล่อยแล้วก็ไปล้างตัวอยู่สระ
ไปละ
จับข้าวปุ้นล้างโตแล้วจ้ะ
ใครบอกเธอลงน้ำขี้ตม
ล้างจังหน่อยล้างจังหน่อย
เข้าไปอาบ น้ำจักหน่อยก่อนมันเลอะโพด
แล้วค่อยไปอาบข้างบนบ้าน
นั่น
หนาวเลย
นั่น
<laughs> คนกับหมาพอกันเลย
สมน้ำหนา สมน้ำหนา
<laughs>
หนาวมาถึง
ล้างล้างก่อนล้างก่อน
เพราะก็หนาวเพื่อกันเลย โอเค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 พอแล้วพอแล้ว
เอาปล่อยขึ้นมาแบบนี้
ไป
โอเคน้องหอยลงไปปล่อยน้ำเนี่ย
ว้า หลายเติบอยู่ด้วยนะ มันไปของมันยังไงนะ
จ้าไปของมันเองแหละ ล้างอุปกรณ์ ถึง สอนมือกุ้งด้วยค่ะ
ขึ้นมาอึดเลย
ส่วนเข้าไปในฟางนี่เอาฟางโยนลงไป ใส่กุ้งนี่ปลาไหลกินอยู่บ่ เฮ้ยบ่เห็น บ่เห็นกระยะ อ่ะล้างอุปกรณ์ปะมานี่ขึ้นไปทำเมนูจ้ะ บ่กล้าล้างเด้ออยู่ดีมันดิ้นออกบ่เคนล้างตัว
นี่ ล้างตัวก่อน
เททางนี้บ่เคน
ใหญ่อีหลี
โอ้มันถือตรงนี้เนาะ
ใช่มันถึง
ฉันละบ่อยู่
บ่อยู่
ใหญ่อีหลีจ้ะพวก
ถึงโตจังไดก็บ่อยู่
โอเคจะทำการคั่วแบบนี้ฮะ <laughs> ก็ล้างตัวพูดล้างมาเด้อ
โอ้มันแผ่น
<laughs> ขี้ตมเออบ่เป็นหยังตากให้มันแห้งสลัดสลัด แล้วค่อยเอาไปซักน้ำเปล่าค่อยเอาไปซัก เครื่อง
เพิ่น
นี่เด้ โอ้คุ้มเลยจ้ะตัวเดียวคุณน่ะ ใหญ่อีหลี สุดยอดเลย
หลายอยู่ดอก เดี๋ยวต้องหาวิธีเอา ตั้งใจไป
<laughs> เพิ่งหน้านี้นะ
ติดเบิด ตอนก้มลงไปเอา
<laughs>
ลงทุนสุดขีด
ลงทุนสุดขีดไอ้ข้าวโพด
เจ็บตัวแล้ว
ข้าวโพด อันนี้แล้ว
ไม่มาแล้ว ไม่มาแล้ว
ผุนผู้ฮะผู้มาผุน
งอนแล้ว
ผุน
บอกว่าอยากไปไม่ได้
บอกเคนจับอาบน้ำ
เอาเสื้อ
อีกรอบแล้วจ้ะผู้ พอเมื่อกี้แค่ล้างขี้ตมบอกเนาะบัดนี้อาบน้ำแล้วผู้ นอนอาบแดดอยู่นั่นแหละมันหนาว เอาบอกเคนครัวแล้วพาพี่น้องเฮ็ดเมนูผู้ใดไปลุยขี้ตมนำมาเด้อเตรียมกินนำกันเด้อจ้าบัดนี้
แกงหอมๆ โอ้
บ่ได้กินซะเนาะ น่ากินมาก ตัวบอกใหญ่ เต็มกระทะเลยเนาะ หนาวพัดวอยวอย โอ้ยเสียวดิ เสียวมันปลาไหลโดดดิ
กระทะเราทำมาเพื่อสิ่งนี้เลย เรียบร้อยเลยเมนูจากหลังบ้านของเรา ผัดเผ็ดปลาไหล เป็นตะแซ่บเครื่องแกงแกงใต้ กับฮ้อนๆน่ากิน
ข้าวสวยกำลังหุงอยู่จ้ะ
แน่น ระหว่างนี้บ่าวเคนก็จะไปอาบน้ำก่อน
เบิ่งหน้า
ค่อยมากินแซ่บๆ
คือกันแหละ สาวติ๊กก็สิอาบน้ำคือกัน
เดี๋ยวมีโอกาสต้องลงไปหาอีกแน่นอน มันต้องหลายแน่นอนเนาะสาวติ๊กเนาะ
แม่น ตัวใหญ่พร้อม
อาจสิไปแทงแน่ ใส่เบ็ดแน่ อะไรประมาณนั้นเนาะ
หาวิธีกินมันนั่นแหละ
หาวิธีกินใกล้ๆ บ้านเรา เอาเนาะครับเนาะ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า